นี่ครับหลังจากที่ใส่น้ำมันเข้าไปแล้ว จะอยู่ขีดล่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ขีดล่าง ขีดที่เขียนคำว่าก๊าซนั่นแหละครับ ของเครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยาจะนิยมเติมที่ผสมที่ 25 ต่อ 1 นะครับ หลังจากนั้นก็เอาออโต้ลูปผสมลงไปครับ ผสมให้ในระดับขีดข้างบน นี่นะครับจะเป็นการผสมที่ได้ 25 ต่อ 1 โดยตามมาตรฐานเลยนะครับ เครื่องก็จะสตาร์ทติดง่ายครับ พออย่างพอเฮาผสมน้ำมันได้ถูกต้องครับ ตามมาตรฐาน 25 ต่อ 1นะครับ เห็นไหมครับ ระดับน้ำมันก็จะอยู่ ที่เท่า ตามระดับที่เขากำหนดมานะครับ หลังจากนั้นก็คือเอาไปเขย่าครับเขย่าเบาๆนะครับ แล้วก็ นำไปใส่งาน สำหรับเครื่องสองจังหวะ ที่เท้าใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ รับชมหวังว่าจะมีประโยชน์และ ความรู้ เล็กๆน้อยๆจาก คลิปที่ผมเฮ็ดขึ้นมาครับ ขอบคุณครับ